มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระทรวงแรงงานเตรียมตำแหน่งงานว่าง สองแสน อัตราช่วยคนไทยค่ะ จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทำให้หลายกิจการปิดตัวลงนะคะ และมีคนตกงานจำนวนมาก ล่าสุดนะคะเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า รัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามสถานการณ์การจ้างงานปัจจุบันมาโดยตลอด โดยเฉพาะในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ทำให้ผู้ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้าง การชะลอการจ้างงานตลอดจนมาตรการลาพักโดยไม่จ่ายเงินเดือน และเพื่อบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแบบเชิงรุกนะคะ ล่าสุดได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานติดตามตำแหน่งงาน เพื่อรองรับปัญหาการว่างงาน ซึ่งขณะนี้นะคะได้รวบรวมตำแหน่งงานว่างงานทั้งงานประจำแล้วก็งานพาร์ทไทม์ จากนายจ้าง สถานประกอบการที่ยังมีความต้องการจ้างงานแบบเต็มเวลาจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด อัตราค่ะ โดยตำแหน่งงานนะคะที่ว่างมี สิบ อันดับที่เป็น สิบ อันดับแรกของนายจ้าง สถานประกอบการต้องการมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง แรงงานด้านการผลิตนะคะ สอง แรงงานในด้านการผลิตต่างๆ แรงงานทั่วไป สาม แรงงานด้านการประกอบอื่นๆ สี่ ตัวแทนนายหน้าขายบริการธุรกิจอื่นๆ ห้า พนักงานขายและผู้นำสินค้าเสนอสินค้าอื่นๆ หก พนักงานบริการลูกค้า เจ็ด พนักงานจัดส่งสินค้าอื่นๆ แปด ผู้ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้าเส้นใยเสื้อผ้าและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เก้า ตัวแทนงานผลิตภัณฑ์ และ สิบ เจ้าหน้าที่คลังสินค้าอื่นๆค่ะ ผู้ว่างงานที่ประสงค์จะหางานทำสามารถเลือกสมัครงานผ่านทางช่องทางการให้บริการจัดหางานรูปแบบออนไลน์ด้วยตัวเองได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานนะคะ ลดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ กรณีที่ไม่สามารถใช้บริการแบบออนไลน์ได้สามารถติดต่อขอรับบริการณศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง อย่างไรก็ตามสำหรับผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดได้เลยค่ะ ขอขอบคุณไทยคู่ฟ้าและขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ